เออ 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 เฮ้ย นี่จะบ้าหรือไงปลอดภัยแล้วดันกลัวได้
ข้าลืมตาไม่ขึ้นนะ
อะไรวะยุ่งชะมัดเลยแกนี่ อืม อันนี้ใส่กันแสงไว้ซะ เฮ้ยใครยังชั่วอืมฮ่า อืมอืม เฮ้ย อืม โสโครกซะไม่มีอ่ะนั่งปลองอะไรอยู่แล้วไปล้างหน้าล้างตาซะอันนี้ เอาไป อุ้ยอืม โอ้ย
ข้าแบกให้นะ
โอ้ย อุ้ยตายแล้วเลือดไหลไม่หยุดเลยนี่ขอโทษทีนะเดี๋ยวพอเข้าเมืองได้ฉันจะพาไปหาหมอนะ
ไม่เป็นไรหรอกข้าไม่เจ็บ
ดูสิเนี่ยสวยไหมล่ะฮะ
ต้นอะไรไม่เห็นมีกิ่งมีก้านเลย
ว้ามันไม่ใช่ต้นไม้เป็นเสาไฟต่างหาก <laughs> เธอน่ะตลกจังเลยฉันเลิกกลัวเธอแล้วล่ะ นี่อยากรู้ไหมว่าตอนนี้เธออายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ห่างจากราชวงศ์จินเท่าไหร่
อืมเดี๋ยวก่อนนะขอคิดดูก่อนอืมถังซองหยวนหมิงชิง ว้ายไม่รู้สิแฮะฉันมันตกเลขซะด้วยสิถ้าเธออยู่สมัยจินซีก็ต้องอายุ สามพัน ปีแล้ว
เขาไปรบกับใครมาน่ะฮะ
คงจะไปซ่อมกำแพงเมืองจีนกันละมั้ง
กำแพงยังสร้างไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ย
ไปกันเถอะหน้าเราอะไปสิ
จะไปไหน
เหินหน้าฉันจะพาเธอไปหาหมอไงเล่า อาจอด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 มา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 นี่นี่นี่เนี่ย เฮ้ย อุ้ยฝุ่นทั้งนั้นเลย ไปแล้ว โอ้ ไปหาหมอกัน เอ้า อุ้ย อะไรเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเอาขึ้นไปเอามา ตามมาเร็วๆสิหมออะไรเล่าไป
โอ้ยเจ็บโอ้ย
หยาเออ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 
อาวุธลับเลย
เอออะไรอ่ะต้องใช้สติไม่ดี
ช่วยด้วยช่วยด้วยผมไม่อยากผ่าตัดผมไม่ยอมผมไม่ยอมไม่เอาไม่ตัด
อย่าร้องอย่าร้องอ่ะอย่าร้อง โอ้ยอย่า
ไม่เอาไม่ตัด ไม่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 
ฮะ อุ้ย
นี่มันโรงฆ่าสัตว์เนี่ย
ปะโถเฮ้ยพูดจาเลอะเทอะซะไม่มีอะ ฮะ ขโมยเข็มฉีดยาเข้ามาทำไม พบหมอหรือยังอะฮะ เนี่ยคนนี้แล้วค่ะ
ก่อความวุ่นวาย ตัวประกอบหนัง ถอดเสื้อมาจะตรวจ
นี่เห็นใครเป็นตัวประกอบไม่ทราบกรุณาเบิ่งตาดูสิฉันน่ะนางเอกนะยะ ใหญ่มาจากไหนไม่ทราบรีบตรวจเร็วเราต้องไปถ่ายหนังต่อ
เราได้ของเหล่านี้มาจากสุสานหลวงของเก่าครับเนี่ยครับ
ของเก่า
ครับผม
ฉันดูไม่เป็นแล้วนะต้องให้เจ้านายดู
อ้าวเจ้านายมาพอดีครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเจ้านาย
ไอ้บ้านั่นอย่างกับนักรบโบราณเลยนะ
หุบปากเนอะ
ดีสม
บ้าทั้งนั้น
อุ๊ย
โง่ทั้งขบวนทำไมแกไม่เล่าเรื่องฉันฟัง แต่เรื่องเจ้าบ้าน่ะ ห้ามเล่าให้ใครฟังเนอะจำไว้
ครับครับ
ไปตามมา
ครับผมไปแล้ว
เจ้านายครับ เราสูญเสียเออคนของเราไปมากเลย ผมว่าต้องเกณฑ์คนมาเพิ่มนะครับ
เรื่องมันเพี้ยนขึ้นทุกทีแล้วนะ ไอ้เจ้าบ้านะมันแต่งตัวเป็นนักรบโบราณ ฉันว่านะ มันต้องรู้เรื่องสุสานหลวง มากกว่าที่เรารู้เนี่ย
ผมกลับมาพร้อมถ่ายแล้วครับ
เอาละเอาละจอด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  อืม คุย บ้าที่สุดเลยช่วยอะไรอย่างนี้ทำแบบนี้มันแกล้งกันนี่หว่าดิบอกมาเดี๋ยวนี้นะ ป้ายเยินเฟยเนี่ยอยู่ที่ไหนบอกมา
เพื่ออนาคตของชาติฉันจำเป็นต้องจากไป
พี่จ๋าอย่าทิ้งน้องไปสิ น้องต้องตรอมใจตายแน่
ฉันต้องไปเพื่อชาติ
พี่ พี่จ๋า อย่าทิ้งน้องไปเลย
เจ้านายเอาไงดีฮะ เออร้องไปเรื่อยๆนะ
พี่จ๋าอย่าทิ้งน้องไป
เอาละเกณฑ์คนอาวุธมาเพิ่มนะ ใช้แค่ทำลายแผนไม่ได้จำไว้
พี่จ๋า
อย่ากัน
กลับมาหาน้องก่อน
น่าจะหยุดถ่ายหนังแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาค้นหาสุสานหลวงต่อไปนะครับ เอาร้องไปเรื่อยๆสิเร็ว
เฮ้ยดูนั่นสิ
พี่จ๋า
ฮะ
ดูนั่น
พี
อุ๊ย่ เขากลับมาทำไมอ่ะ ไอ้คนที่เดินตามมานะคงเป็นไอ้เพี้ยนนะครับ
นี่หลีกไปได้อย่ามาขวางทางฉัน
โอ้ยเดินผ่าเข้ามาได้อะไรกันนี่
อะไรกันเนี่ยฮะ
พี่จ๋า
หลีกไปนะนี่ไปยันเฟยทำไมถึงใจร้ายอย่างนี้ปล่อยฉันตกลงไปกับเครื่องบินน่ะเดชะบุญฉันไม่ตายนะเนี่ย
พี่พี่จ๋า พี่ พี่จ๋า นี่ลิลี่คราวนี้เป็นยังไงกันนะ ขัดจังหวะการแสดงของฉันเรื่อยเลยทุเรศที่สุดเลย
เธอเนี่ยสิทุเรศ
ผู้กำกับคะเขาอยากเป็นนางเอกก็เชิญเลยฉันเลิกแล้วล่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหยวนครับเดี๋ยวเลิกไม่ได้นะครับ
โอ้ยนี่นึกว่าทำอย่างนี้กับฉันแล้วจะหนีพ้นเหรอ
ผู้กำกับผมพร้อมแล้วนะครับ
เดี๋ยวเถอะ อะไรนะปล่อยปล่อยฉันนะปล่อย
อะไรนะอะไรนะ
เอาผู้กำกับ
ฮะ
ยังไม่ค่อยดีขออีกเทคได้ไหม
เอาเชิญเลยครับเชิญครับถ่ายไว้เร็วมือกล้องถ่าย
อะไรวะเนี่ย
ดีครับดีครับ ดีครับดีครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับดีครับดีอ่ะดีครับดีครับดีดี
คุณได้เป็นนางเอกแล้วดีใจมาก
เป็นนางเอก เอ้ย
จะบังอาจลวนลามตรงเหรอ สมควรตาย อย่าอยู่ให้รกโลกเลย
แล้วแกเป็นใครอ่ะ
นายพลมงเทียนฟง ราชองครักษ์จินซีฮ่องเต้
โอ้โหไอ้เนี่ยแล้วราชองครักษ์กินสี่องเต้
โอ้ยตายโอ้ยมาก่อความวุ่นวายที่นี่ทำไมเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไอ้เปี้ยน
ถอยไป
ว้าย
<laughs> ดีมาก มาหาที่เองอะนะ
ฮะ อะไรกันนี่จะโดนพวกฉันเหรอ เอ้ย อืม <laughs> ก็ดีแล้วเอาเลยอยากแย่งชิงตัวฉันก็เชิญแต่ว่าเผลาๆมือหน่อยนะ <laughs> เฮ้ย แบบนี้มันเอาจริงเนี่ย
อืม
อุ้ย โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยเจ้านาย
อุ้ยเดี๋ยวก็ได้ตายกันไปข้างนึงหรอก พอแล้วนะพอแล้วบอกว่าพอแล้วหยุดหยุดโอ้ยลูกหลง
ตงเอ๋อเจ็บมากไหม
เฮ้ยจะบ้าไปถึงไหน นี่มันไม่ใช่สุสานหลวงนะอยู่สักทีสิเรากำลังถ่ายหนังกันไม่มีตาดูหรือไงเลยเนี่ยแล้วทำให้ฉันเจ็บด้วยอ่ะ
สุสานหลวงไหน
อย่าไปสนใจที่นั่นเลยมันน่ากลัวจะตายตอนฉันตกลงไปกับเครื่องบินน่ะ
อ๋อเสียใจด้วยนะที่เกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นน่ะ เออ เราไปมิตรกันดีกว่านะคืนนี้ไปกินเลี้ยงกันนะแล้วก็พาเขาไปด้วยนะ
ไอ้เดี๋ยวจะทำอะไรอ่ะ
เออเออโทษทีนะ ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นขวัญใจคุณนะ
อืม
อืม มันแบบ อืมใช่ใช่ บ้าจังเลยนะสมัยไหนก็ไม่รู้
ฮะ
อ๋อเชิญเชิญละเชิญ
อ่ะ
คุณควรจะเอาใจแขกของเราเอาไว้ <laughs> เออผมจัดรถให้คุณสองคนแล้ว ขอให้ทำตัวตามสบายนะครับ
ตามมา เข้าไปสิ เอาเข้าไปปะโถเอ้ยก้มหัว อืมอืมอืมเอาอุ้ย นี่ ทำไมเธอมาเรียกฉันตรงเอ๋ออยู่เรื่อยเลย ตรงเอ๋อนะใครไม่ทราบ
เมียข้า
นี่ตายแล้วเธอตู่ฉันเป็นเมียเธอเหรอเนี่ย เอาคืนมา ถุนหัวไปด้วยคนค่ะ
เออ
เธอไม่นั่งรถไปกับเขาเหรอฮะ
โอ้ยนี่เขาตู่ว่าฉันเป็นเมียเขาเรื่องอะไรจะไปด้วย ตามมาและอย่าให้หลงกันล่ะ